กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ บ่ว่าพี่น้องพังลาวหรือพี่น้องพังไทยเนาะหรือว่าพี่น้องต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวคำบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องโดยเนาะ กะมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวกะมาบ้านน้องอุทัยคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะสิมาเบิ่งทั้งลุงของน้องอุทัยเพิ่นกำลังสิ อ่า ถมสิเผาถ่านแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งทั้งอาลุงของน้องอุทัยเพิ่นกำลังส่วนดินพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปไปเบิ่งน้ำมาคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ป้า ตักดินอยู่พี่เลยนี่พ่อแม่พี่น้องเลย น่าจะเป็นอา ทางบอนอาลุงของน้องอุทัยเพิ่นเผาแต่ก่อนพ่อแม่พี่น้อง
สาวบุญตาเพิ่นก็บ่มีหมวกเหมือนกันเนาะ
ป้าสบายดีสาวลัดลา
โดยสบายดี
โดยสบายดีเด้อสาวตา
โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โดย
เบิ่งทางอ้ายเพิ่นชวนขี้เรื่อย
สบายดีเด้อ
สบายดี
กำลังส่วนดินบ่นะ
ส่วนดิน
ขี้แกบบ่
ถมทาน
อีหยังนะเดือยขี้เดือย
ขี่เรื่อย
ที่เรียกเก่าเนี่ย
อืม
เกี่ยนเป็นเตาเขาอยู่ไหนเก่านี่นี่
โดย
เอาจับกล้องให้สิไปชวนให้เพิ่น
บ่
จับกระเป๋า
เป็นมือมือ
เออคอยจับกระเป๋า
มือกล้อง
ตีกระเป๋าให้เพิ่น
มันในเลย
บ่เป็นหยังดอกพอก็เคยเคยเฮ็ดคือกันเนาะแม่น
แมนแมน
แต่ข้าวพอมีวงสีก็จับขี่อยู่นี่เด้จับกระสอบตักขี้เก็บให้
อืม
นี่มันต่างขี้แก่ไม่ขี้เหล็กเก่า
ขี้เกียจทางขี้เกียจเพิ่นว่าพ่อแม่พี่น้องมันกระดำเนาะแม่นความเพิ่นอยู่
มันดำ
อ้าผุนไหนนี่คอนกุมกุบ
บ่เป็นหยังดอก ควันควันเด้อควันเด้อ
วันเด้อพี่น้องเด้อบัดเด้อหนีได้หนีเอาเด้อ
อืม
เป็นหยังดอกเนาะ อันคอยจับก็ควันต้องไปหาสาวบัวเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้อง
บ่เฮ็ดแบบว่ารอบ รอบแรงหรือว่ารอบเช้า
กินข้าวเที่ยงแล้วบ่อ้าย
จักซอสอย่างสิพอนี่อื้อควันไปหาอ้ายเพิ่นน่ะ
ใส่บัดนี้ก็เอาขี้แกะมาปุก
อืม
อืม
แกะอยู่ไหนเด้เพิ่นแกะมาให้เด้
ปกติเจ้าต้องเอาอันน่ะคูดก่อนอ้าย เอาเสียมจกเนาะ
เฮ็ดแบบนี้เนาะบ่
แม่น เสียมจกคูดให้มันกองใหญ่ก่อนอ้าย
ไข่ดอกมัน มันอ่อนมันนิ่มอยู่เนาะ
ส่วนง่ายอยู่เนาะ
โดย
ส่วนง่ายอยู่เพราะว่ามันเป็นขี้เลื่อย
ชวนกับชวนง่ายอยู่มันเป็นขี้เลื่อยเก่าเนาะ
อืม
แค่หยาบ
ให้ใหม่พ่อหรอบ่กันนะ พ่อหรอบ่ตัดใหม่มาใส่ อันนี้แบบเผาคายบ่ หรือเผาไว้จุไว้ดังอืม
เขาเมียนดังเลย
ถ้าว่าช่วงยามผล
อืมของมีเสือแขนยาวเนาะ
ย่านบ่มีเนาะ
นั่นแหละจะได้ฝนตกบ่มีพื้น
อืมโดยโดย
แม่นแม่นเฮ็ด
เพิ่นหายากเนาะไม่มันก็บ่ตายน้อยเนาะ
เฮ็ดไว้แต่หัวปีเนาะ
นั่นแหละ
เฮ็ดไว้แต่หัวปีที่นั่นล่ะฝนแล้วก็เฮ็ดบ่ได้แล้ว
อืม
พอพออย่ามานักได้นี่
นักอยู่บ่
นักเติบ
อืมหาก็ได้สองศอกเลยพี่น้องเอ้ย
สองศอกต้องต้องต้องต้มไว้ก่อนหน่อยเนาะ
อืม หมูยังอันนี้อัน เอาออกมาถิ่มไหมนี่บ่
หลายคนมาติด
โอ้หลายคนมาถิ่ม
ว่าไผเด้มานั่งกินของวาซาบัวแมว
โอ้สาวบุญตาเพิ่นเฮ็ดหน้ามีแพนด้าได้พี่
ธรรมดาขายก็ได้ได้ขวด
มี
โอ้
น้องเอ้ยผม
แพนด้าอ๋อ
ขายได้บ่
ว้า หน้าดำแล้ว
หน้าดำเลย
อ้าหน้าดำแล้วพ่อแม่พี่น้องบ่เป็นหยังเนาะกะซอยเพิ่นเล็กๆน้อยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs> แมนแมน
กะไปเอาสิไปเอาเสือกันยาวก่อนเด้อ
โดย
แหยมเขียนเนาะ ไผสิไปจับให้เพิ่นบัดนี้
จับก็ได้
เดี๋ยวสิจับให้พี่น้องเอ้ย
เอ๊ะน้องอุทัยเพิ่นเฮ็ดหยังฉาน่ะ
อยู่ในเทิง
อืมให้ช่างมาบ่มื้อนี้
บ่
บ่มา
วันที่สิบเก้า
อ๋อสิบเก้า
อืมหยุดพักผ่อนก่อนเนาะ
วันนี้ก็สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าผู้อื่นมื้อฮื้อพุ่นน่ะ
มันพักปีใหม่เด้
อืมโดยโดย
เกิดกันยากก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้น่าเป็นมีแพนด้าล่ะ
แมนแมนเจ้านั่น ใครแต่สาวลัดลาเพิ่นแหล้วมีหมวกใส่
โอ้ยหมวกข่อยประจำเนาะ
อืม
ก็ อืม หัวยังจะบัว
หัวหัวเจ้า
เรียกว่าหน้าคอยดำแล้วบ่
แมนหัวเจ้าเป็นมีแพนด้านะพุ่น
เป็นมีแพนด้าเลย
อยู่ทางลมมันปลิวไปสิลม
อืม คือบ่เฮ็ดตอนเช้านะตอนเช้าหรือว่าตอนแลง
ตักรถไอ้มันเต็มรถ เนาะ
มันจังเย็นเนาะ อากาศมันจังเย็นเลย
ตอนนี้ตอนไม่บ่ายเนาะ
แม่นช่วงบ่ายๆแล้ว
แบบ
อากาศมันสิร้อน
รอบรอบแรงนี่ก็สิจูดรถบ่
พอเลยได้อ่ะ
จูดไปแรงแล้ว
อืม
อืม
อืมจูดแล้ว
จักมื้อนี่อันจังเบิดนี่
ประมาณสามสี่มื้อ
อืมแล้วจักจักชอบ
จักยังบ่ฮู้
เบิดนี่ก็คอดคอดแล้วก็เผามาอีกบ่
เอาใหม่อีก
อืม
ไม่ในหาในนี่ได้บ่ หาในป่านี่บ่ อืมอายุ
ในป่านี่แหละ
ในป่านี่ก็มีไม้อยู่เนาะน่ะ หลายอยู่พี่น้องเอ้ย
มันเป็นไม้ธรรมดาเพิ่นบ่ได้หามได้ห่วงเนาะ
อือคะแนนมาบ่ตัดไม้นะเพิ่นไม้ดีไม้ดู
อืม
ให้ดูไม่หยังเนาะแม่น
ใบแดงเพิ่น
เอาสิเอา
ไม่แนวใหญ่เนาะ
พวกขี้เล็กซี่ก็เอาได้แต่ว่า
แนวเพิ่นห้ามเพิ่นห่วงเฮาก็บ่ตัดเนาะ
ขอน้ำเพิ่นจึงมาตัด
อ
ว้าพ่อืแม่พี่น้อง
ม
มือดำเลยเด้
มือดำ
มือลำ
เจ้าจะไปลงป้ายหน้าเจ้าอีกเด้อ
อ่าบ่เป็นหยังชอบไหมชอบไหม
<laughs>
บ่แม่นชอบดอกเคยเฮ็ดอยู่เนาะ
เลย
ทางบ่แม่นขี้เลื่อยขี้ดอกพ่อแม่พี่น้องขี้แกบ
เฮาเฮาบ่ได้เฮ็ดขี้เดือยไว้ซี่เนาะ
อืม
แม่น
เอาขี้แก่แบบ
แล้วน้องอุทัยไปขุดเหล็กแห่งกว่านี้
โอ้
อืม
ดำบ่
แน่บ่เห็นหัวตา
แบบค่อนค่อนกลุ่มๆบ่
แม่นแหละเพราะว่ามันเป็น
โทษเด้อพ่อพี่น้องแสบตาเหือเข้าตา
เจ้าก็เคยไปขุดไปหยังอยู่บ่
บ้าไปคู่มือตะกี้
อืมขุดเด็กหั่นบ่
อืม
ช่วงกูจีนเลย
อืม
กูจีนแล้วเขาเอาเหล็กเอามาถอก
ไปพร้อมกันกับน้องอุทัยบ่
ไปนำกันน่ะแหล้วแต่ละมื้อ
อืม ได้เงินแล้วก็ซื้อข้าวน้ำกันบ่
แม่นเหรอ
มันมันเดดได้นี่เนาะเดี๋ยวให้อ้ายเพิ่นไปนั่งโฮมเนาะ
แม่นแม่น
แม่น
ไปกินเอ็มร้อยกินแล้วว่าเอ็มร้อยนะ
ยัง
ไปไปกินเอ็มร้อยก่อนมัน
เพราะว่าอัน
มันฮ้อนแดดเนาะ
เดี๋ยวจะมาตักใหม่เนาะ
แม่นแม่น
ตะกี้อันจุเพิ่นบ่ได้เหล็กก็ค่อยนี่เอาให้นำ
โอ้ตายอ้ายโทษ
อืม
อืมไปพี่น้อง
พักผ่อนก็นอนฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ย
พักผ่อนก่อนฮอนเดด
ป้าเจ้าต้องไปล้างแค้นล้างนั่นก่อน
โอ้ย ไป สาวระดาสาวบัว
ไป
ไป
ขอไปก่อนบ่
แม่น
โดย
อ่าให้อ้ายไปกินเอ็มร้อยก่อน
พักผ่อนก่อนเนาะ
โดย
นั่งอยู่ห่มเย็นๆ
เจ้าจะแย่งบางหนาก็เด้อสาวบัว
<laughs>
ได้กินว่าเอ็มร้อยนะสบายเลยเด้อ
จักชอบนี่ชีนั่นนี่ จักชอบนี่ชีพ่อนี่ขี้แกบขี้เดือยนี่
เออมาผมมีก็เย็นจังหน่อยเนาะ
บ่มีประเด็นเนาะ
อืมชวนดิน
อ้อมข้างมันได้เลยเจ้าน่ะก็พอแล้ว
เอาทางเทิงได้สะ
ไปไกล
ขี้แก่ปกแล้วขี้เลยนะนี่
อืมชีพ่ออยู่บ่จักชอบนะ
อยู่ในนี่ โอ้
ฮะ
พอ
พอ
อืมขางนี่ก็ได้แล้ว
อืมเนาะ
ก็คือทางอ้ายเพิ่นเอาใส่ก้อนนั้นนี่แหละบ่
ให้อันแบบเฉดไม่อยู่เบิ่งเงิน มั่งเงิน
แบบเพิ่มเติมเล็กน้อย
เฮือนครัวเอามาเบิดแต่บ่มาใช้เบิดได้
นี่เอามาใส่บนเลย
เพราะว่ามันมันเป็นไม้หาวได้สารัตมันสี
ใช้เบิดได้เนาะ
ใส่น้ำกัน
เผาไว้
โดยเขาไว้
อืม
แม่น
ติดไว้
เบิด
ไหมไว้
ดอกเนาะ
นี่สิได้จักโฉบประมาณ
ประมาณเช้าไป
สบาย
ประมาณจักสอบ
ตาปลายเพิ่นน่ะ
แต่ก่อนยังไม่ได้ไปขุดเด็กกับคือว่าเผาถ่านตลอดบ่
บ่ทางนี้บ่เป็นบ่อนจูดเพิ่นบ่จ๊ะ มันเป็นจูด
เผาถ่านแล้วได้ยินว่าเขา
ไว้เนาะแม่น
คุณเล็กได้แล้วก็ไปกับเขา
อืม
แม่นบ่อ้าย
แบบไม้นี่ก็คือซื้ออ่ะบ่ไม้
บางช่วงก็ซื้อบางช่วงก็ไปตัดในในนี่แหละ
แบบมาใช้มาเชิมมันได้เนาะ
แม่นเลย
หลังหนึ่งเท่าไหร่นะ
สองแสนหมดตอน
ทางนี้ก็เรียบร้อยแล้ว
โอ้
รถฮอนไดได้
แบบ โอ้อย่างที่ว่าชื่อแบบเป็นรถไทยคือ
แต่ว่าไม้คือเป็นไม้ไม้ดิบเนาะ
เขาอันน้องธงเพิ่นซื้อนี่
โอ
แบบไม้ตายหมาดเนาะ
้ ไม่ใจมาดิบกับ
บ่ซื้อรถฮอนได
บ่แม่นเนาะ
แม่น
บ่มีเนาะ
แบบ
ค่ารถค่ารถแสนหนึ่งแล้วก็ซื้อพื้นสองแสนเป็นสาม
มันมีไม้ดิบเลยนะแบบไม้ตายหมาดไปเลยแบบไม้คือเพิ่นบ่ได้ห่วงห้ามแล้วตัวนี้
อืมแบบซื้อแบบเป็นรถหุ่น
เลยไม่ขี้เล็ก
แม่นมันตาย
ไดเลยเนาะ
แม่นเลย
คิดว่าซื้อแบบเป็นรถ
เองมันเนาะ เราก็ไปตัดเอา
<laughs> รถไถนาแบบ
บ่มี
อืมเดี๋ยวหักซาไปสอบเนาะ
ทางน้องธงเพิ่น
บ่มี
บ่มีบ่แบบนะ
แม่น ก็คือช่วงสิได้อยู่เด้
กะคุ้มอยู่บ่เฮาซื้อ
มันเป็นไม้
สองแสนสามแสน
มันก็ได้บ่หลาย
ไม้ตันเด้
ขี้เลื่อยก็ได้ซื้อ
แต่ช่วงนั้นเฮาขายโฉบหนึ่งเท่าไหร่นะ
สอบเช้าพัน
มาถามมาอยู่
อืมทานนั่นบ่ โดย
บางช่วงก็เช้าสามสิบสอบก็มันสิได้สำได้
อืม ก็คือว่าอะไรแต่ก่อนนี่มันแบบของบ่แพงเนาะเดี๋ยวนี้ก็อีหยังก็แพงขึ้นเบิด
คัน แม่นเลย นี่นี่แห้งแพงแล้วเดี๋ยวนี้
แม่น
รถไถเท่าไรเมื่อรถไถสองแสนแล้วบ่นี่นะ
อืม
อันขี้เลื่อยบ่
บ่แล้วนี่ใหม่
โอ้ไม่นะ โอ
ขี้เลื่อยก็รถไถหนึ่งแสนหนึ่งเลย
้ โอ้
อืม
รถไถหนึ่งแล้วพ่อพ่อขี้เลื่อย
คันซื้อ เหลือ
เออเนาะ
คันรถไถหนึ่ง
อืม แบบบัดนี้รถหุ่นใดรถเดียวกับแบบเฮาเผาเลยบ่หรือว่าโชงสามคันรถจังเผา
คันเดียวนะ
เต็มเลยบ่กับเจ้าเอาให้
เต็ม พอดีได้เต้าหนึ่ง
อืม
อืม
โดยโดย
ช่วงเขาอันแม่ในเฮือนซื้อก็ค่อยแล้วกองไงเพิ่น
อืม
เพิ่นเมื่อยแล้วกองซอยเพิ่น
เจ้า
แบบแบบขายแล้วก็แบ่งเงินกันบ่
หมดแล้ว <laughs> ขอซื้อหันซื้อนี่นะเพิ่นแล้วก็แล้ว
เอ้า โอ้แบบเฮาเผาแล้วก็เผาแล้วก็มีแต่เป็นทั้งแม่เก็บ
เข้าไปทางในมันแล้วเนาะเป็นทางครอบครัวมัน
อืม ดีแล้วเนาะเพราะว่าเฮาก็แบบชื่อข้าวชื่อหยังกินน้ำกันเนาะหรือว่าชื่อ
ยามบ่มีแล้วขอนำเพิ่นเพิ่นเอาให้
เออครอบครัวเดียวกันเนาะ
อืมแม่นเพราะว่าชื่อน้ำชื่อในนี่ก็มาต้อง
แม่น
แม่น
ได้อาบน้ำกันกินน้ำกันเนาะ
เลย
ก็แม่น
อืม
จะเป็นคนกกบ่
ผู้ที่สอง
โอ
ผู้ที่สอง้
คนกกนี่คือแม่น้องอุทัยบ่ มีอีก
น้องข่อยน่ะ
โอ้โอ้
อืมเนาะ
แม่อุทัยหา
สั่งสิว่าลุงน้อง
โอ
น้องข่อย
อุทัย
้
โอ้ยสายบุญตาก็ว่าตลกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นตลกดอก
<laughs> มีเอื้อยข่อยเอื้อยกกผู้หนึ่ง
อืม
คือหลงลืม
ให้ลูกเต้าเลยสะลูกเต้าเลย
บ่ได้มาปีใหม่
บ่ได้มา ปกติมามาหาอยู่บ่
มา
อืม
อืม
เพราะเขาคาเวียกเขาเฮ็ดเวียกอยู่หมุกบนนี่นี่
เออ
โอ้ อยู่พังพุ่นเนาะ
ตะกี้เขาเที่ยวมาอยู่
แต่เงินค้ำนี่ก็ลูกเต้าผากมาให้ใช้อยู่บ่
มันเคิงผากมาเทื่อหนึ่ง
แกยังดีอยู่เนาะยังแบบติดต่อหากัน
มันบ่ได้เบอร์เขานั่นอยู่นี่ตะกี้มีอยู่เบอร์เขาโทรศัพท์บ่ได้มีแล้ว
อืม เอ้า
อืม
ให้เจ้าก็มีแบบ โทรศัพท์ใช้อยู่บ่
บ่ได้มี
บ่มีโอ้พอจังแบบว่า
มันเพมันเพแล้วข้อยก็บ่ได้ติดต่อกับลูกเขาเลย
อืมมีแต่ถ้าว่าลูกอยากมาหาก็คือเขามาหาเนาะ
มาหาเองอ่ะ
อืม ลูกก็
บางทีก็มาหาบ่พ่อพ่อเขาก็เมื่อ
จะคนนะลูก
สามคน
สามคนอยู่นะแม่เบิดบ่ อืมเมียคนบ้านใดอะ
อยู่เวียง
คนที่เวียงเนาะ
คนเวียง
คนเมืองแมด
โอ
แถวกะสีพู้นเออ
้ แต่ก่อนมาอยู่พี่บ่
ตะกี้มาอยู่พี่อยู่พี่แล้วขึ้นไปอยู่เวียงต่อ
อืม
แล้วค่อยสู้แล้วค่อยลงมา
โดยแต่ก็ทั้งเมียก็บ่ได้มา
บ่
อืม
เขาก็บ่ได้สนนำข่อยเลยมีแต่พ่อแต่แม่และเบิ่ง
แต่ก่อน โอ้แต่ก่อนนั้นอยู่น้ำกันตลอดเนาะ
แม่น
อยู่น้ำกันตลอด ในบัดนี้พ่อ อ่า แบบ
ข่อยสู้นะสู้แล้วเขาบ่ปัวข่อยแหละ
โชว์ อืมบัดลูกเต้าเลยจ้ะเพิ่นบ่แบบ มานั่นบ่ตะกี้
อยู่พุ่นเพราะว่าข่อยลงมาบ่ได้ผิดบ่ได้เถียงกันนะ
โอ้ก็เลยมาอยู่พี่ก็เลยทั้งเมียบ่ตามมาเองบ่
บ่ เขาบ่นำมาเขาบ่มาเบิ่งมาแยงแล้วก็ข่อยก็บ่ขึ้นไปว่าง่ายซะ
อืม อืม
บ่ได้ผิดได้เถียงกันเนาะ
ฉันบ่
ข่อยโซ่ข่อยเฮ็ดเวียกบ่ได้นี่
อืม
เออ
อืม
เพราะว่ามันเจ็บมันโซ่ลงมาแล้วเขาบ่เบิ่งบ่แยงบ่ส่งเงินมาแล้วข่อยก็บ่ได้สนนำเขา
โอ
อืม้
แต่ก่อนก็คือฮักแพงกันอยู่เนาะ
แบบเราป่วยเราป่วยแหละเพิ่นบ่อยากดูแลเนาะ
แม่นแหละ
อืม
ตะกี้ฮักแพงกันดีอยู่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้นะ
อืม
ในเมื่อเขาโซ่มาแล้วเขาบ่เบิ่งอะนะ
เออ
เมียหันบ่
เออมิ
แม่นแหละเขาว่าสิฝากเงินมาให้เขาก็บ่ฝากมาเลย
เฮ้ย เฮ้ยเป็นเป็นเป็นหยัง
น้ำท่วมตะกี้ข่อยไปดูดออก
ป่วยโอ้
ใครพ่อแล้วพาไปดูดออกอีแม่
อืม
เบิดสิบกว่าล้าน
เออ
เป็นหนี้บ่ไกลหลายหนึ่งฮะก็วิทย์
แต่ก็
บิดแล้ว
เป็นหนี้ก็คืออ่า
เออ
ก็น้องและซอยแน่แล้วก็
ทางเมีย ทางเมียเพิ่นบ่ได้แบบ
บ่ได้ช่วยหยังเลยบ่
ไปเสียหยังให้บ่
บ่
เพิ่นบ่ได้มาเดี๋ยวเลยเลยเนาะ
บ่นะ
บ่ได้พัวพันมาเลยนะ
ว่าสิฝากเงินมาให้ก็บ่ได้ฝากมา
อืม
เออแล้วมีลูกจักคนก่อน
สาม
เออใหญ่เบิดแล้วบ่
ใหญ่บ่แล้วสิบ สิบแปดปีแล้ว
โอ้สร้างครอบครัวแล้วบ่
ผู้กกนะ
บ่ถ้าสมมุติว่าตตอนนี้หายแล้วเนาะ ถ้าว่าเฮากลับไปอีกเด้ ทางเมียก็ยังแบบ ยังนั่นอยู่บ่
ก็เขาอยากให้กลับอยู่ข้อยบ่กลับ
อืม
อืม
กลับไปก็คือเก่าแล้วคันโซ่อีกบัดนี้ก็เขาสิเบิ่งบ่ล่ะ
เนาะ
งูมาพี่อีกเขาสิเบิ่งนะว่า
เอาลูกเลยซะลูกเลย
แม่นแม่นเราก็ต้องคิดส่วนนี้เนาะอ้ายเนาะ
ก็แม่นเลย
อืม
ขนาดเราป่วยเพิ่นยังบ่อยากดูแลเรานะบัดนี้เราหายแล้วเราจะกลับคืนไปบางเทื่อเราป่วยอีกเด้ซะเนาะ
กลับขึ้นมาพี่เขาก็สิเว้าอีกอ้ายไอ้น้องเนาะ
แม่น ก็แม่นเนี่ยผัว
แม่น
พ่อแม่
ดีแล้ว
แม่น
เด้ซะ
บ่ได้ไปหาเมียเนาะ
บัดเงินเมียบ่ได้เสียเนาะมีแต่แม่พี่เสีย
แม่น
แม่นแม่น
โอ
ก็อยู่นำเพิ่นพี่แหละ
้ โดย
โดยโดย
ก็สมมุติว่าเพิ่นส่งเสียเนาะหรือว่าใช้ค่าหือค่ายาเนาะแม่นบ่
แม่น
ดูแลอ้ายมาตลอดก็คือสิกลับไปอยู่เนาะอ้ายเนาะ
กลับอยู่คันว่าเพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงนำน่ะ
โดย
อืม
อันนี้เพิ่นบ่ได้เบิ่งโทรเมื่อเขาก็
แม่น
บ่ได้สนนำเลยดี
เออ
ดีเขาว่าดีอยู่พุ่นเลยว่าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ก็มาอยู่นำเรานี่แหละ
เออก็ดีเฮาก็บ่ถิ่มพ่อถิ่มแม่น้อย
อืม
อ่า
เนาะ
ก็คือตอนนี้ก็ลูกก็ไปทำงานอยู่ทางไทยเนาะ
โดย
แม่น
แต่ลูกก็ส่งเงินให้ใช้อยู่
ส่ง
อืมโดย
เขามาเขาก็เอาให้ ให้ก็บ่หลายดอกสิซ่าห้าร้อยพันหนึ่งเท่านั้นแหละหึงๆเข้ามาเทื่อหนึ่งเนาะ
โอ้โดยโดย
เขาบ่ค่าเวียก
แบบมีครอบมีครัวเบิดแล้วบ่
ยังยัง ยัง
ทั้งลูกยังบ่มีเนาะ อืมผู้ ผู้หญิงเบิดบ่หรือผู้ชาย
ผู้ชายสามคน
ผู้ชายสามคนเลย
แม่น
อืมหากยังบ่มีครอบบ่มีครัวเนาะ โดยโดย อ่าผุนเนาะ กำลังอ่า เตรียมสิเผาแรงนี่ได้เนาะ อืม
จูดจูดบ่แรงนี่แหละ วีซีแรงๆพอดีจูด
ให้พอหรือบ่อันเอาพดไม่ใส่
เพราะอันแอมขางมาแล้วยังเอาผดมาใส่
อืม
มาทุบทุบทุบแล้วก็เอาขี้แกบปกแล้วขี้เลื่อยดำเลยปกทึง
ปลูกเทิงเนาะ แล้วจังเอาขี้แกะมาใส่อีกเนาะ อืม
กว่าเต้านี่มันจูดง่ายกว่าเต้าอบ
อืม
อันนั้นมันได้หาพื้นซุ้มอีกซุ้มปากมันนะ
นี่บ่
อันนี้จูดแล้วก็แล้วถมเมียแล้วก็แล้วเปิดหูแล้วก็มันไปเอง ค้างมันหักแล้วก็มันไหม
ของคนสิบสามนั่นแหละ
อืม
อ้าวคือหลายเขาก็สิบสอง
โดยโดย ให้อันมาจูดอยู่ใช่นะ
พี่จูดมัน
เอาทางนี้ได้สะ
หัว
บ่ได้จุชุมใช่ว่าทางนี้
หมอกซุ้มที่ขางเดียว
อืมยันว่าคือแบบ
ไฟมันขึ้นมาพี่เด้ไฟมันขึ้นมามันมาชุดหัวมัน
อืมยันว่าทางนี้ก็ชุมทางนั้นก็ชุม
บ่ซุ้มซุ้มขางเดียวนั่น
ชุมข้างเดียว
ทางนี้เอาขี้เลื่อยอัดปิดไปเลย
อืม บ่
ปิดแล้วก็เจาะเจาะหูมันในหัวสามหู
อืม
ทางข้างมันคอยเจาะมาแต่ละหูสองหูป่ะมันใหม่มาครั้งมันลั่นแล้วก็เอาอัดหูนะ
คอดได้ก็แบบ หรือว่ารอให้เพิ่นใหม่เบิดผู้บ่เฮาจังคอด
ใหม่เบิดพู้นแหล้ว
เพราะว่ากองบ่ได้ใหญ่เนาะ
แม่นเลยคันว่ามันกองใหญ่กองยาวนี่
อืม
ถอดสองเถื่อสามเถื่อพู้นแหล้วจึงเบิด
ก็คอดก็สิได้เผาไหมเนาะ
แม่น
ถ้าว่าหลายก็ขายน้ำเนาะ ถ้าบ่หลายก็คือเอาไว้
คันบ่หลายก็ป้าในเฮือนแหล้วแม่นดัง
ไว้ลังหรือว่าไว้จุอ่าช่วงยามผลเนาะ
แม่นเลย
เพราะว่าเฮาก็ ยามผลสิยากลำบากเลยเนาะหาพื้นหาดัว
ลำบากก็เลยหาฟืน
อืม
มันเปียกมันน่ะนะเข้าป่าก็ยากว่าง่าย
โดยโดย
จะได้เพราะว่าหาเห็ดอีกจะได้
หาเฮ็ด
เห็ดออกเอาเห็ดปวกแท้นี่มันออกหลายเด้
แถวนี้เห็นบ่
แม่นแหละ
แบบแบบหาขายเห็นบ่
หาขาย
อืม ไปเฮ็ดช่วยกัน
กินจนบ่อยากพู้นแหล้ว
บ่จักหนึ่งบ่จักอ่า เฮ็ดห่อชมได้เนาะ
แม่นล่ะ
แบบดอกจุ่มๆมาไปขายแถบนี้ได้เนาะ
โลเท่าไรมึงแล้วนี่โลละแสนมาเขาซื้อ
อืมดูละแสน เห็ดปวกลำเห็ดปวกใหญ่เนาะ
มาไปซื้ออยู่ตลาด
มาแถว
เห็ดปวกน้อยเห็ดปวกน้ำแกงก็มี
อืม
มีเบิดเห็ดปวกใหญ่เว้ยเป็นกระตาเอามา
อ่าของแนวมีแต่ป่าแต่โลนแบบทินทินแถวเฮ็ดนะนี่เนาะ
แม่น แม่นหมดเลยป่าแถวนี้เห็ดออกหมดเลย
โดยโดย
รีบรีย่างน้ำแคมทางก็มีเห็ด
อืมแถวบ้านน่ะบ่ค่อยได้กินถ้าถ้าไปหาไกลจังได้กินบางที่ก็บ่ทันคน
บ่ บ่
เพราะว่ากระเจ้านี่ตื่นนอนมานี่ไปก้านเลย
บ่
ก้านตั้งแต่ ยังมืดชึมเนาะ
อันนี้เขาไปก้านกลางคืนแต่กลางเว้นแหละเขาอยู่
อืมโดยโดย
เพราะว่าเขาอาศัยมันได้ดอกจูมได้เขาไปก้านนะ
โอ
กลาง้คืนเห็นดี ต่อไฟดี
เฮ็ดเห็นบ่
แม่นเลย
ถ้าผู้ใดไปหาตอนเช้าก็ถือว่าแบบ
บ้าน
กำลังขึ้นมาหนนะเนาะตัวที่กระเจ้าอันบ่เห็นหนนะเนาะ
แม่นเลย แม่นคันว่าเขาไปก้านกลางคืนขึ้นประมาณนี้เขาเห็นแล้วเพราะว่าน้ำหมอกมันตกใส่หลังมันมันเหลืองมันเป็นตา
อืม โดยก็ก็บ่เคยไปการจะเทื่อ
เฮ็ด <laughs>
การเฮ็ด
เงี้ยงไปมันก็จันผ่านแล้วแหละ
อืมเคยหายืงแต่แบบอันอิหยังพวกเขียดพวก
จูมปลุบปลุบอยู่
<laughs> ทำนองนี่เนาะ
เขียดก็ไปก้านคือกันกลางคืนฝนฝนตกไปคู่มือ
อืม โดย ก็ถ้าว่าถ้า อ่าตกลงอ่ะสิบ่ไปอยู่น้ำเมียแล้วเนาะ
บ่
อืม
อยู่น้ำพ่อน้ำแม่นี่แหละ
โดยแต่ยังคิดอยากแบบ มีใหม่อยู่บ่
ก็ยากอยู่เลย
เออ <laughs> กับแบบไปหาดินไปยังอยู่บ่กลางค่ำกลางคืนกะ
ไปช่วงเขาในเฮือนเขาบ่อยากให้ไปกลางคืนดอก
อืม
เพราะย่านไป เหยียบห้อยพวกขี้หลักขี้เล่มไป
โดย
คันไปก้านเพิ่นให้ไปอยู่
โดยหาการหาอยู่หากินนะเนาะถ้ามีคนมามักมาหักกะ
แม่น
เออ อยากไล่อยู่เนาะ
อยากได้อยู่
อืมอ่ะอายุจักปีแหละ
ข้อยฮะสี่ลักสี่แล้ว
แมน โอ้ลักสี่หรือว่าลักสี่ไปปลายๆได้เนาะ
แม่นเลย
<laughs> ก็คือฉันสิเอาผู้เก่านี่ก็คือสิบ่เอาได้เนาะ
บ่เอาแล้ว
อืมแต่ก่อนหาเงินหาคำน้ำกันบ่
ก็หาน้ำกันนั่นแหละ
อืม
อยู่เวียงบ่ก็ซื้อดินปลูกเฮือนแล้วแหละค่อยจังสู้ลงมานี่
เอาบ่ได้แบบรักหลกรักษาอยู่พุ่นบ่
รักษาแล้วมันใกล้โรงหมอได้อยู่เขตโรงแม่นนะ
อืมแต่
ทางขึ้นกาสีพู้
แต่หากมัน เมียบ่พาไปรักโลกรักษาบ่
แม่นเลย
ก็เลยมาอยู่นำพ่อนำแม่เอาเนาะ
แบบว่าง่ายๆเขาส่งข่อยลงมา
ทางเมียอ่านบ่
แม่น
อืม
ส่งลงมาเขาก็ลงมาขี่รถมาผู้เดียวเขาบ่ได้มาส่งหาเรือน มาแต่แต่ทางย่างเข้ามานี่ก็เซาเมื่อย
และเงิน
สามสี่ เทื่อพู้น
โอ้ได้เงินค้ำได้จะแบ่งกันพูดเท่าไรนะ
ตะกี้ บ่ได้แบ่งแล้วมีแต่เงินค่ารถนั่นแหละ
เอาเงินที่เจ้าหาตะกอนตะกี้เด้
เขาบ่ได้แบ่งให้ข้อยเขาเอาเงินให้แต่ค่ารถข้อยก็ลงมา
อืมบัดลูกเลยลูกก็บ่ได้แบบ แต่ก่อนลูกก็ยังบ่ได้ไปทำงานบ่
บ่ยังน้อย
โอ้เพิ่นหาเพิ่น
สิบสิบเอ็ดปีนี่แหละข้อยลงมากับเมียข้อยนะ
เพิ่นหาก็เริ่มไปช่วงเพิ่นใหญ่เนาะ
แม่นแม่น
อืมโดยโดย
แล้วเพิ่นได้สิบแปดปีเพิ่นก็จังลงมาหาข้อยนี่ตะกี้อยู่เวียงพุ่นลูกข้อยนะ
โอ้ตะกี้เพิ่นยังน้อยเนาะ
แม่น
โดยโดย อ่ะจังไรก็สู้ๆแน่เนาะเมียบ่ลงมานำก็
แม่น
สู้ๆ <laughs> อยู่น้ำพ่อน้ำแม่นี่ได้
สู้ไปในนี่เฮ็ดไปในนี่แหละอยู่นำเพิ่นนี่แหละ
แม่นหา เผาหลอกเผาทานแน่พอได้เงินซื้อข้าวเนาะ
แม่น
สู่พ่อสู่แม่กิน
พอสู้แฮงสู้หยังเพิ่นนั่นแหละ
เมียบ่สนใจ แม่นเมียบ่สนใจกะบ่เป็นหยังเนาะอยู่น้ำอา
แม่น
พี่แหละแม่น้ำพ่อนี่แหละ ยังสิอันทมต่อบ่หรือว่าพักผ่อน
พักผ่อนก่อนจักหน่อยจั่งถมใหม่
โอ้ โดยโดย เอ็มร้อยก็ร้อยยังบ่ได้กินกินไล่อยู่บ่เอ็มร้อยกะ
กินบ่อยากปานใด
โอ้
กินแล้วใจมันอยากเต้นอยากสั่นคือพอในเรือนแล้วเรากินได้หลายได้
อืม โดยโดย กินบ่ได้ก็บ่กินเนาะ
มีแต่คันว่าอันนั้นก็ไปให้เพิ่นนั่นแหละในเรือน
อืม แต่ข้าวเที่ยงนี่กินนะบ่
ยัง จักหน่อยพู้นแหล้วข้อยเคยกินข้อยมื้อเช้านี่กินสวย
อืม โดย
เก้าโมงสิบโมงข้อยกินข้าวเที่ยงอันข้าวเช้าหั้นนะ แล้วมันบ่อยากอยาก
โดย อ่ะจังไรก็สู้ๆเนาะเมียบ่มาก็อยู่น้ำพ่อน้ำแม่แหละเนาะ
อยู่นี่แหละ
<laughs> แม่นหาเงินแบบ ช่วยกันเนาะหรือว่าซื้อข้าวซื้อน้ำมาใส่มาอาบได้เนาะเพราะว่าแถบนี้ก็
แม่น
เจาะบุญบ่ได้เนาะ
เจาะบ่ได้แถวนี้นะคันขุดแล้วได้เพิ่นว่า
อืม โดยโดย
หินมันหลายหินก้อนใหญ่นะ
หาเงิน อยู่บ่ถึกหม่องใช่ไหมเนาะ <laughs>
แม่นแหละ คันอยู่แถวลุ่มแถวอันค่อยลงไปหั่น หลายน้ำนะ
อืมโดยโดย
ในหั้นก็เสี่ยงคือกันเพราะว่าดินทรายน่ะมันก็เจือนคันเจาะก็
โอ
ขุดได้
้
อยู่นี่เขาว่าขุดได้เขาว่าสิบประมาณสิบห้าสิบหกเมตรนี่
โดย
มีน้ำ เพราะว่าตื้นกว่าหั้นบ่มี
อืมได้
มีก็บ่อยากพอใช้ดอก
ได้ยังกินจ้ะรอบเที่ยงนี่
แจ่วกระปู
แจ่วกระปูให้ไปขุดนะ
แม่ก็อุทัยแหล้วไป
โอ้น้องอุทัย
ไปวานนี่แม่น
เพิ่นไปขุดแถวทงหน้านี่บ่
ทุ่งนานี่แหละในหลุมนี่
เอามาเฮ็ดแจ่วบ่
แจ่ว
แจ่ว
ปิ้งแล้วก็แจ่ว
อืมบ่อยากแจ่วบ่อยากนั่นก็แกงเนาะ
แม่น
ใส่ผักใส่หญ้ากินแถวบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะเฮ็ดดีใด
แม่น
กะ ถือว่าถ้าว่าเฮาเฮ็ดแซ่บก็คือว่า ของกินเนาะ
แม่น
หาแบบใดก็เอามา
ตะกี้ก็หากินแบบนี้แหละแต่ช่วงเพิ่นบ่ทันได้เข้ามาก็
แล้ว อืม
หากินนี่ไปหาขุดเหล็กแล้วมึงมื้อมื้อใดเมื่อยก็ลงไปหา
แม่นที่ชื่อ
ขุดอยู่ขุดกิน
เป็นพวกเนื้อพวกหยังกะแพงเนาะ
แพง
แม่นต้องหาคูดแบบนี้กินเอา
คันว่าไปขุดเหล็กก็เงินสิพอได้ส่ำใด
แม่น <laughs>
ซื้อข้าวมันก็เบิดแล้ว
โอ้จิซื้อเนื้อกะ
<laughs> บ่พอแหละ
บ่พอ
<laughs> แม่น
จงไว้ชื่อเขาเนาะ
แม่น
อืมถ้าอยากกินของแซ่บกะสิบ่ได้เขาเนาะ
แม่น
ต้องจงไว้ชื่อเขาหรือว่าของกินเฮาไปหาคุดเอาไปก้านเอาเนาะ
แม่น แม่น
โดยโดยอ่ะจังไรก็สู้ๆเนาะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวสิให้ทั้งอาลุงของน้องอุทัยเนาะเพิ่นพักผ่อนก่อน <sighs> สบายดีเด้อ
สบายดีพี่
โดยเนาะเดี๋ยวพักผ่อนก่อนมันแดด <sighs> ก็คือประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทั้งอ่าลุงของน้องอุทัยเพิ่นก็ได้ชวนดินหรือว่าถมสิเผาถ่านแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาก็เจอทางอา ลุงเพิ่น กำลังสี ส่วนดินถม พื้นพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สิให้ทางอา ลุงของน้องอุทัยไปหากินข้าวก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะหากินน้ำเย็นๆเนาะ มีเหือมีแห้งพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าต้องหาเงินหรือว่า ไว้ชื่อเขาไหนพ่อแม่พี่น้องเนาะหรือว่าเผาถ่านไว้จุช่วงยามผลพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าว่าได้หลายเนี่ยจะ ทางลุงของน้องอุทัยก็ขายพ่อแม่พี่น้องเนาะขายหรือว่าเอาให้แม่ถือไว้พ่อแม่พี่น้องเนาะหรือว่าซื้อข้าวซื้อน้ำมาไว้ใส่ไม่อาบนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะก็คือประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวก็จะได้ อ่ะ กลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็ถือว่า วายแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ฝากติดตามในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปไปเรื่อยๆเนาะ สาวบัวก็จะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี